สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึง องค์พ่อปู่ศรีเศวตพญานาคราช หรือพญานาคราชศีลวิสุทธิ์โลกาธิบดี ปู่เศวตนาคราช แห่งวัดป่าภัทรปิยาราม อรุโณโลกุตระ ตำบลโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี กำลังเป็นที่พูดถึง จากคนที่ได้ดูรายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณ เมื่ออาจารย์โอเล่ ญาณสัมผัสได้บอกใน EP 159 ตอนบพิตรนาคิน ว่าให้รีบไปไหว้ท่านพญานาคราชสีขาว ที่ประดิษฐานอยู่วัดแห่งนี้ ก่อนจะหมดออกพรรษานี้ ท่านกำลังจะหลุดจากภพภูมิของนาคา เราถึงสามารถขอพรได้ในช่วงนี้ ขอสิ่งต่างๆจากท่านได้ครับ ตามที่ในรายการได้บอกว่า ท่านจะให้โชคเรื่องทรัพย์สมบัติ เพราะว่าอีกไม่นาน ท่านกำลังจะหลุดภพภูมิของนาคา ขึ้นไปอยู่ข้างบน แล้วจะเป็นธรรมบาลคุ้มครองพระศาสนาต่อไป รูปปั้นนี้ก็เสมือนงูที่ทิ้งคาบไว้ ว่าให้มนุษย์ดูว่ากว่าจะได้กว่าจะเป็นกี่ภพกี่แสนปี กว่าจะได้เจอพระศาสนา ต้องบำเพ็ญเพียรมากเท่าไหร่ มนุษย์เอ๋ยโชคดีแค่ไหน ในการเจริญศีลภาวนา ทานบารมี เกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุดแล้ว บทสวดคาถาบูชา ปู่ศรีเศวตพญานาคราช ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องว่า วิรูปักเข หิเมเมตตัง มหาโภคัง มหาลาภัง ภวันตุเม เอราปัตเถ หิเมเมตตัง มหาโภคัง มหาลาภัง ภวันตุเม ฉัพยาปุตเต หิเมเมตตัง มหาโภคัง มหาลาภัง ภวันตุเม กันหาโคตมะ หิเมเมตตัง มหาโภคัง มหาลาภัง ภวันตุเม ข้าพเจ้า ให้เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเอง แล้วพูดว่าขอขนเงินขนทองจากปู่ศรีเศวตพญานาคราชกลับบ้านนะครับ สาธุ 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 และนี่เป็นคลิปเสียงบางส่วนจากรายการ The Ghost Secret ที่ท่านอาจารย์โอเร่ ญาณสัมผัสได้บอกไว้
พรรษาเดียวเนี่ยฮะท่านก็จะจากกายนาค จะขึ้นไปอยู่ ข้างบนแล้ว ใช่ครับแล้วก็เป็นธรรมบาลคุ้มครองพระศาสนาต่อไปอันนี้ก็จะเป็นคาบ เหมือนงูที่ทิ้งคาบเอาไว้ว่าให้มนุษย์ดูว่า กว่าจะได้เป็นชั้นกว่าจะได้วันนี้กี่แสนปีกี่ภพกี่ภูมิกว่าจะมาเจอพระพุทธศาสนาต้องบำเพ็ญเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์เอ๋ยโชคดีในการเจริญศีลภาวนา ทานบารมี เกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุดแล้ว
มีโอกาสได้ทำบุญ
ใช่ครับ
ที่สุดแล้วนะ
แล้วองค์นี้เนี่ย ก่อนสิ้นพรรษาเนี่ย ต้องบอก ท่านผู้ชมเลยถ้าเกิดเทปออกไปก่อนนะให้มา
ขออะไรอาจารย์
ขอทรัพย์ขอเงินเพราะท่านบอกว่าทรัพย์ของท่านเนี่ยรู้หมดเลยตรงไหนมีตาน้ำตรงไหนมีพลอยตรงไหนมีน้ำมันตรงไหนมีทองแร่ธาตุรัตนชาติบนพื้นแผ่นดินท่านรู้หมดแต่ท่านไม่ยุ่งท่านไม่เอาท่านไม่แตะเพราะท่านแตะไม่ได้เพราะเป็นเดรัจฉานภูมิเนี่ยใช้อะไรไม่ได้แต่การที่จะเข้าถึงเทวภูมิท่านต้องบำเพ็ญต้องปฏิบัติ ขนาดไหน บุญสำคัญที่สุดและกุศลสำคัญที่สุด
ก่อนที่ท่าน จะละตรงนี้ไปนะคะไปอีกระดับชั้นหนึ่งก็ใครได้ชม
ครับ
EP นี้นะคะถ้ายังอยู่ในช่วงที่ส้มบอกนะคะก็มากราบขอพร
ครับ
ทรัพย์สมบัติ
ครับสมบัติของบาดาลเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านมีเงินให้เราเป็นเงินสดเงินแบงค์นะเกี่ยวกับโชคลาภวาสนาหากใครมีบุญสัมพันธ์ถ้าไม่เหนือแรงกรรมแล้วคนบูชาพญานาค
อ๋อไม่ใช่
จะมีโชคมีลาภไม่การงานไม่การเงินไม่ลาภลอยก็แล้วแต่ นะครับ
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ